ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีอะไรสนุกๆมาให้เด็กๆได้สังเกตกันแต่ก่อนที่เราจะไปสังเกตกันให้เด็กๆมาฟังคำคล้องจองกับคุณครูก่อนค่ะ ฟังนะคะ มีเด็กหนึ่งคน ซึ่งเขากินมาก ลุกนั่งลำบาก เพราะอ้วนเกินไป ส่วนเด็กอีกคน ไม่กินอะไร จนผอมเหลือใจ ไม่มีเรี่ยวแรง เอาละค่ะนี่คุณครูจะให้เด็กๆลุกขึ้นและทำท่าตามคำคล้องจองนะคะเด็กๆยืนขึ้นค่ะ อ้าวมีเด็กคนหนึ่งซึ่งเขากินกินมาก ลุกนั่งโอ้ยลำบากเพราะอ้วนอ้วนเกินไป ส่วนเด็กอีกคน ไม่กินอะไร จนผอมเหลือใจ ไม่มีเรี่ยวแรงอ่าล่ะค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ คุณครู จะพาเด็กๆมาเรียนรู้กับ รูปร่าง และขนาดของสิ่งต่างๆนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว มาดูกันเลยค่ะ คุณครูมีแขกรับเชิญสองคนค่ะ ให้เด็กๆช่วยกันบอกคุณครูนะคะเด็กๆบอกได้ไหมคะ สองคนในภาพนี้แตกต่างกันอย่างไร ไรนะคะ คนที่หนึ่ง มีรูปร่างอ้วน ส่วนคนที่สอง มีรูปร่างผอม คนที่อ้วน อ้วนอ้วนแบบไหนที่เรียกว่าอ้วนอ้วนลงพุง ทำไมถึงอ้วน เพราะอะไรคะ เพราะกินเยอะ กินเยอะแล้วก็กินอาหารที่เป็นแป้ง มีไขมัน และมีน้ำตาลมากเกินไป เช่น ขนมหวาน น้ำอัดลม และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ทำให้ เกิดโรคอ้วนได้นะคะ ส่วนคนผอม ทำไมถึงผอมผอม ทำไมถึงผอมคะอ่าผอมป่องแกร่งดูไม่สดชื่น เพราะว่า ทานอาหารน้อยไม่ชอบทานอะไรเลยไม่ชอบทานอาหาร แล้วก็ทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ไม่ทานผักไม่ทานผลไม้ ไม่ทานเนื้อ สัตว์ต่างๆอ่าแล้วก็ทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ทำให้ร่างกายขาดสารอาหาร แล้วร่างกายก็ผอมแห้งนะคะเอาละค่ะแต่ถ้าเด็กๆรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนเป็นเวลาจะทำให้ร่างกายเป็นยังไงคะ อ่าสมส่วนเหมือนเด็กคนนี้เลย อ่าอันนี้เด็กๆอยากมีรูปร่าง แบบไหนคะ อ่า คุณครูคิดว่าเด็กๆต้องอยากมีรูปร่างสมส่วนแน่เลย เด็กๆต้องทำยังไง ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย นอนหลับพักผ่อนเป็นเวลา ร่างกายจะได้ทำไมคะแข็งแรงร่างกายสมส่วนค่ะ คุณครูยังมีอะไรมาให้เด็กๆได้ดูอีกนะคะ อ่าเด็กๆเห็นไหมคะ นี่คือคืออะไรคะ ตุ๊กตาหมี และนี่ก็คือ ตุ๊กตาแพะเอ๊ะเด็กๆสังเกตดูสิคะว่า ตุ๊กตาสองตัวมีขนาดแตกต่างกันอย่างไร อ้าวมีคนตอบมาแล้วค่ะเด็กๆตอบบอกว่า ตุ๊กตาหมี ตัวใหญ่ ตุ๊กตาแพะอ่าตุ๊กตาแพะตัว เล็ก อ่าตุ๊กตาแพะตัว เล็ก ตุ๊กตาหมีตัว ใหญ่อ่ายังมีอีกยังมีอีกค่ะยังมีอีกค่ะ อ่า นี่คืออะไร เอ๊ะ เด็กๆรู้จักไหมมันคืออะไรเด็กๆเคยทานไหมคะ เอ๊ะและถ้าแกะออกมาแล้ว ข้างใน มันจะเป็นสีอะไรคะ เอ๊ะ บางคนบอกว่าหนูเคยทานแล้วข้างใน เป็นสี ขาวว้ายบางคนบอกว่าเป็นสีชมพู โอ้ยแล้วนี่มันชื่อว่าอะไรคะเด็กๆชื่อว่าอะไรคะ อ่า เด็กๆบอกว่าส้มโอ อ่านี่คือส้มโอนะคะเอ๊ะแล้วอันนี้ล่ะคะ แล้วอันนี้ล่ะคะเด็กๆเรียกว่าอะไรเด็กๆเคยทานไหมคะ ว้าย บางคนบอกว่าหนูเคยทานค่ะข้างในมันเป็นสี ขาวว้ายแกะออกแล้วเป็นสีขาวมีเมล็ดด้วยข้างใน และเขาเรียกว่าอะไรคะ อ๋อ มันคือ อะไรนะคะ มังคุดโอ้เก่งมากค่ะ เอาละค่ะมาดูสิคะ ผลไม้สองอย่างเนี้ย แตกต่างกันอย่างไร ส้มโอ มี ผลใหญ่ มังคุด มีผลเล็ก มังคุด มีผลเล็ก ส้มโอ ผล ใหญ่ อ่ายังมีอีกค่ะยังไม่หมดนะคะ อันนี้ค่ะ เขาเอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆอ๋อ เอาไว้ใส่อาหารใช่ไหมคะ แล้วเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่า จานอ่าเขาเรียกว่าจานนะคะ อ่าต่อไป แล้วนี่ล่ะคะ อันนี้ไว้ทำอะไรคะ อ๋อเอาไว้ใส่อาหารเหมือนกันค่ะ และเรียกว่าอะไรคะเด็กๆเรียกว่า ชามอ่าอันนี้จานชาม มันมีขนาดแตกต่างกันอย่างไรคะ จานใบใหญ่ ชามใบเล็ก ชามใบเล็ก จานใบใหญ่ค่ะ อ่า ยังไม่จบนะคะมีอะไรอีกเดี๋ยวเด็กๆตามคุณครูไปดูค่ะ ค่ะเด็กๆเห็นอะไรไหมคะ เด็กๆเห็น อันนี้มันเป็นอะไรนะคะเด็กๆเป็นเครื่องเล่นใช่ไหมคะอ่าเป็นเครื่องเล่นคือ บ้านบ้านของเล่นนะคะ แล้วคันนู้นนะคะ อันนี้ก็เป็นของเล่น คืออะไรคะ รถของเล่นใช่ไหมคะอ่าเด็กๆตอนนี้มาดูว่า บ้านกับรถมีขนาดแตกต่างกันอย่างไร บ้านมีขนาดเป็นยังไงคะ บ้านหลังใหญ่ รถล่ะคะ อ้าวเด็กบอกว่ารถคันเล็ก รถคันเล็ก บ้านหลังใหญ่โหเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกค่ะ ที่บ้านของเด็กๆมีของเล่น มีผลไม้ หรือมีสิ่งของอื่นๆที่อยู่ในบ้าน มีไหมคะอ่าคุณครูคิดว่ามีแน่นอนเลยให้เด็กๆไปหยิบ มาสองอย่างค่ะ ที่มีขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่นะคะคุณครูก็จะไปหาเหมือนกันค่ะไปหยิบมาเลยนะคะ นี่ของคุณครู ได้ตะกร้า อ่ากับกระป๋อง ของคุณครูหน่อยได้สองอย่างแล้วนะคะเด็กๆไปหยิบมาแล้วใช่ไหมเอาละค่ะเรามาหยิบพร้อมกันให้เด็กๆหยิบสิ่งของที่เด็กๆหยิบมาขนาดใหญ่ที่มีขนาดใหญ่หยิบมาค่ะ อ่าเด็กๆหยิบมาวางเหมือนคุณครูเลยคุณครูหน่อยมีตะกร้าใบ ใหญ่ อ่าแล้วหยิบสิ่งของที่มีขนาดเล็กมาค่ะ คุณหน่อยหยิบ กระป๋องใบ เล็ก กระป๋องทำไมคะกระป๋องใบเล็กตะกร้า ใบใหญ่ค่ะอ่า แล้วของเด็กๆที่หยิบมาก็มีทั้งขนาดใหญ่ แล้วก็ขนาดเล็กเหมือนของคุณครูเลยใช่ไหมคะเก่งมากค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคุณครูจะให้เด็กๆช่วยบอกคุณครูเปรียบเทียบ รูปร่างและขนาดของสิ่งของต่อไปนี้นะคะ อ่าพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ข้อที่หนึ่ง อะไรที่มีขนาดเล็ก ช้าง ม้า อะไรคะ อ่า ม้าเก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สอง อะไรที่มีขนาดใหญ่ ตู้เย็น ทีวี อะไรคะ ตู้เย็นเก่งมากค่ะ ต่อไปข้อสุดท้าย อะไรเอ่ยอ๋อไม่ใช่ คนไหน ที่มีรูปร่างอ้วน คนไหนคะคนที่หนึ่งหรือคนที่สอง คนที่หนึ่งอ่า เก่งมากค่ะเด็กๆอ่าแต่คุณครูก็มีการบ้านให้อีกแล้วนะคะ การบ้านให้เด็กๆไปวาดภาพเปรียบเทียบรูปร่างอ้วนผอม แล้วก็วาดภาพสิ่งของที่มีขนาดใหญ่เล็กและส่งภาพมาให้ครูดูด้วยนะคะ